สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact กับ Event ซัมเมอร์หรรษาและเกาะมหัศจรรย์นะครับ วันนี้เราจะมาทำ Phase 2วันที่ 3 กันนะฮะ มาเรามาดูกันเลยดีกว่า โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอีเวนต์ในส่วนของ Phase 2น้ำวนแข่งขันความเร็วปะทะคลื่นนะครับ ซึ่งอันที่ 3 ก็จะเป็นทางเดินเรือที่แสนวกวนนะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไป โอเค เราก็มาถึงพื้นที่ quest กันแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไป โอเค ก็คือเหมือนเดิมเนอะ เก็บตัวของ ไอ เหรียญกับ ตัว เม็ดทองทองอันนี้นะฮะ ปึ๊บ ไป แดชไปกัน ปึ๊บ โอ้โอ้ เราต้องเคลียร์มอนไปด้วยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ มีความบังคับยากเหมือนเดิม พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็เคลียร์มอน โอ้ย โอเค ไป ขับวนเลยนะเนี่ยอันนี้ พยายามเก็บไปก่อนนะครับ 9ละ ขึ้น โอเค โอเค ก็ ประมาณนี้ ค่อยๆเล่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแดชก็ได้เนอะ เราก็จะสามารถเคลียร์ได้นะครับ ก็สำหรับอีเวนต์วันนี้ก็ค่อยๆขับได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบขับมากเนอะ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ แล้วก็ผมก็ พลาดตัวเม็ดทองไปหลายอันอยู่ แต่ก็ยังสามารถได้เกิน 30,000 ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะครับ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมด้วยนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยรับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ